ฮะได้เหรออุ้ยมันละลายเลยอะ
อาจุมมา
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องเมย์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาก็จะมาแข่งทำ Pop It ยักษ์กับ oppa thuchy ค่ะโดยใช้ของเหลือในบ้านนะคะแต่ตอนนี้นะคะคู่แข่งของเขาเนี่ย <sighs> ไม่รู้ว่าลืมตาหรือหลับตาอยู่ ทุกคนหลังจากที่ทัชชี่นะคะได้ตื่นจากฝัน พาขึ้นมา
ฉันตดไปแล้วแต่มันไม่มีเสียงอะแย่จัง
ทัชชี่ ทุกคนวันนี้นะคะเขากับทัชจะมาแข่ง
แข่งอะไรอีก แข่งไปก็เท่านั้นแหละคนอย่างนั้นชนะแกทุกอย่างเร็ว
ฉันเนี่ยแหละจะชนะแก ให้
เฮ้ย
เราต้องไปหาของที่อยู่ในบ้านทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาสร้าง Pop It ยักษ์ใครที่ทำเสียง Pop It ยักษ์ได้ฟินกว่ากันคนนั้นนะคะจะเป็นผู้ชนะไปเลย
ทำไมต้องหาของเหลือในบ้านในเมื่อรอบตัวเรามันมี เขาเรียกอะไรนะมี pop pop it อยู่แล้ว
Pop It
เออ Pop It อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่ามันจะไม่ท้าทายไงเราจะต้องสร้างมันขึ้นมาเอง
แน่ไม่ท้าทายตรงไหน
พร้อมหรือยังคะพี่
Ready
สามสองหนึ่งไป
วิ่งดิพี่ วิ่ง
เฮ้ย เลยเหรอ
พี่ฮะ
ทุกคนจากที่เขาคิดนะคะ Pop It อ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบโค้งดังนั้นนะคะเราต้องหาอะไรที่มันโค้งไปด้วยกันค่ะมันจะได้นูนขึ้นมาแล้วก็ตกปรึ้งปรึ้งอันนี้ใหญ่ไปบ้างวะ ดู Pop It ยักษ์เนาะหรือว่าอันนี้ดีใสๆน่าจะทนความร้อนได้ ชีวิตเขาไม่เคยเล่นกับไฟเลยทุกคนวันนี้จะมาลองเล่นกับไฟดูค่ะว่ามันจะแผดเผาหรือเปล่า
ธาตุไฟคือความร้อนแรง พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง
นี่มันจะเอาอะไรไปใช้ได้บ้างวะทุกคนคือ มันแทบจะไม่มีอะไร เลยอ่ะ อืมมันต้องเป็นอะไรที่แบบเป็นแบบแนวลูกๆได้ใช่ไหม
เก็บ
นี่ผมว่านะลูกบอลใช้ได้ อืม โอเค กระดาษกระดาษกระดาษ อยู่ดีก็มีกระดาษมาเกิดตรงนี้ ใช้กระดาษนี้นะ
อปกขจมนะคะ ของอาจุมาก็มีนี่เลย อันหลักนะของเขาก็คือชามใสค่ะ เขาจะใช้ชามใสในการทำ pop it และ แกล่ะ
ฉันจะใช้ลูกบอลในการทำ
มันไม่ใช่บาสแล้วลูกบอลมันจะทำได้ไงบี้มันแข็งมาก
ฮึบ ถ้าแข็งมากแกต้องเจ็บแล้วแกไม่เจ็บเพราะมันไม่แข็ง มากเว้ย
ทุกคนแล้วนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ฉันไม่เอาแล้วอ่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ อุปกรณ์ของเขาอันต่อมานะคะ ก็มีนี่ค่ะ กระดาษสีค่ะทุกคนเขาเลือกไว้สองสีนะคะ คือสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง ผ้ากันไฟค่ะถุงมือ คัตเตอร์กรรไกรปืนกาว แล้วก็นี่ทุกคนมันเป็นของเหลือในบ้านจริงๆนะคะ ชามเนี่ยทุกคนเห็นหลาย อี พี แล้วใช่ปะดูลูกบอลสภาพลูกบอลของเขาเป็นไงเยิน บอกแล้วว่าของเหลือไฟค่ะ แผ่นโฟมยาง
ของฉันก็คือ ลูกบอล ปืนกาวถุงมือทนความร้อนและความเย็น มีด
เอามาทำไมเนี่ย
กรรไกรก็ไม่ได้หยิบมาเนี่ย
อ้าวใครหยิบมา
<laughs> สงสัยเป็น invisible hand แล้วก็ กระป๋องสี
เขาไม่เคยทำ pop it เองมาก่อนเลยนะคะ นี่จะเป็นครั้งแรกของเขาเลย เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาชามของเรานะคะ วางไว้ที่โฟม แล้วเราก็ตัดให้มันแบบว่าเหลือออกมานะคะ พอนะขอร้องไปทำของท้าเธอ
จงดู
ส่วนของผม
ส่วนของผมทำไมต้องพูดตามแกเนี่ยจะพูดในเรื่องของฉันเปล่าวะ เนื่องจากว่ามันน่าจะเป็นหนัง พี ยู นะทุกคนมันต้องใช้ความร้อนในการตัดไม่งั้นมันตัดยากมากเอาไฟมา
ฉันก็ใช้ไฟเหมือนกัน รีบใช้ฉันใช้
ผมจะเผามีดนะครับคนให้มีดมันร้อนๆแล้วค่อยมา
ระหว่างที่ทัชชี่กำลังลนไฟนะคะ เขาก็ได้ตัดโฟมออกมาแล้วค่ะ ทั้งหมดสามอัน เพราะจะทำ pop it บุ๋มบุ๋มบุ๋มสามตอนนะคะ
ผมว่าน่าจะได้ละโอ้โหมีดดำเลยวะเอานะ เอานะ
เฮ้ย ฮาได้เหรออุ้ยมันละลายเลยอะ ว้าย ฮาร์ดแกระวังมือนะ
อืมเพิ่งเคยเห็นไส้ข้างในบอลเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไหน
ดูดิ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ใหญ่ผ้าวะควันแม่งโคตรเยอะเลยวะ
ขอไฟนะครับ ขอไฟหน่อยบิ ค่ะครับขอไฟหน่อย ทำไมไม่เห็นมีไฟเลยอ่ะ
กดด้วยสิ
กดไงอ่ะ
กดปลั๊กอ่ะ
หมุนแล้วก็กด
เออ
หมุน กด ว้าย มันร้อนอ่ะ ไม่เห็นกลมเลย ใส่ต้องร้องกว่านี้ค่ะ สีมันเปลี่ยนอ่ะทุกคน บี้ปิด บี้ปิด
เป็นไร
ปิดไฟ บี้อันนี้
อ่อนไกลให้หน่อย
ต้องรีบทุกคน เราก็ยัด
กันไกลให้หน่อยอ่อนไกลให้หน่อย
มันก็ดูจะโค้งนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่โค้งอ่ะ
นี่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  อ้า อ้า
เฮ้ย
โคตรเจ็บเลย
เพิ่งเคยเห็นข้างในลูกบอลมันมีหนังนี่หว่า
ทุกคนจากที่เขาลองทำเมื่อกี้นะคะ รู้สึกว่าเม็ด Pop It ของเขาอ่ะมันยับ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้เขาจะให้คนหนึ่งเนี่ยมาจับขึงก่อนแล้วค่อยเอาลูกบอลลงไปค่ะปึ๊บท่านขึงเลยขึง
เขินเขินเขิน
ท่านท่านเร็วๆมันต้องรีบ
ขึงนี่เนี่ยไม่ขึงอ่ะ
ขึงได้ฝั่งเดียวอ่ะ
จับขึงแล้วดึง
นี่ขึ้นปะ
เดี๋ยว
มันก็ยังยับยับอยู่หน่อย อีกรอบไหม
อีกรอบเหรอ
งั้นคราวนี้แกช่วยฉันขึงฉันเป็นคนยัดลูกบอลปิดไฟ นะครับ ฮึบท่านขึง
แกขึงดิห่วยแต่ว่าดูด้านที่แกขึงดิแล้วดูได้แกขึงได้แกขึงมันตึงเป๊ะ เนี่ยดูได้แกขึงนี่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยวะ
แต่หน้าของแกมันห่วย
ขึงหนึ่ง ว้าวทุกคน ต่อมานะคะเขาก็จะมาทำตัวฐานของ Pop It ค่ะเขาจะใช้เป็นกระดาษสีขั้นแรกนะคะเราก็จะพับกระดาษเนี่ยเป็นสองส่วนค่ะอย่างนี้ แค่นี้เลยค่ะทุกคนมันก็จะเป็นฐานนะคะแต่จริงๆฐานอันเนี้ยมันค่อนข้าง เห็นปะ มันอ่อนอะจริงต้องเอากระดาษลังอะมาใส่นะคะแต่ว่าที่บ้านไม่มีต้องใช้ของเหลือในบ้านนะคะก็เลยได้แค่นี้จริงๆต่อมาเนี่ยเขาก็จะวาดวงกลมจากชามที่เขาเนี่ยเอามาเป็นแบบค่ะแล้วก็ตัดวงกลมออกมาค่ะนี่ทุกคนเราตัดมาแล้วนะคะมันก็จะเป็นรูแบบนี้เลยเหมือนรูของ Pop It เลยนะคะทำอย่างเงี้ยให้ครบสามอัน
เดี๋ยวผมจะเจาะรูนะครับคนแล้วก็เอาเนี่ยใส่ไส้ข้างในมันจะพอดีกับอันนี้เว้ยดูเป็นไงล่ะ ล้ำมาก
เฮ้ยเจ๋งว่ะแต่ยังไงเขาก็คิดว่าโฟมยางของเขาเนี่ยจะต้องเสียงฟินกว่าแน่นอนค่ะ
อ๋อ
ทุกคนดูทัศน์ทำดิ
มันออกมาข้างเดียวอ่ะ
ถ้าใช้อันนี้มันง่ายกว่า
อย่ามาเสียสมาธิ
ทัศน์ฉันให้
ไม่
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ชอบใช้กรรไกรเพราะฉันตัดไม่เคยตรง
เฮ้ยมันเป็นวงไม่ต้องตรงก็ได้ เอาไป
ไม่เคยออกคู่ไม่เอามันใช้ยาก
เอาไปเอาไปเอาไปเลยเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะได้เป็นนี่หกรูนะคะ
เฮ้ยอย่ามาโดนฉันดิ ไอ้อย่ามาโดนฉันกำลังใช้สมาธิ
เขารู้สึกว่ามันบอบบางไปนะคะดูดิมันเหมือนแบบว่ามันจะขาดได้อยู่แล้วอ่ะเขาเลยรู้สึกว่าใส่โฟมเข้าไปอีกนิดมันจะได้หนาขึ้น พัดถามจริงแกเคยเรียนงานประดิษฐ์มาปะวิชางานประดิษฐ์อ่ะ
ให้พูดตรงๆเลยไหม จ้างเขาทำตั้งแต่เด็กเลย
แกไปจ้างใครทำวะทำไมฉันไม่เคยหาคนจ้างได้เลยฉันต้องทำเองตลอดว่าฉันหาคนจ้างไม่ได้
บ้านฉันเป็นร้านทองใช่ไหม
อืม
ทำกรอบพระด้วย
อืม
จะมีพนักงานกรอบพระอยู่
อืม
ฉันจ้างพนักงานของบ้านฉันอีกทีหนึ่งอะมาทำงานให้ฉันไปส่งครู
โห วี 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 ไอ พี สุดยอด
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดสวย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ใส่เข้าไปข้างในอย่างนี้ดู
เฮ้ยเฉยชนได้ปะ ทั
ทับนี้ก่อน
ดเขาวัดอยู่
แล้วก็ปิด ฮันน่าเป็นไง
แต่ว่ามันเป็นลายเนี้ย
งั้นเราไปพ่นสีก่อนทุกคนเพื่อที่ Pop It เราจะได้สี สวยงาม
อุ้ย
สามสองหนึ่ง อ่ะ
ใครมันเดินสุดแล้วอย่างนี้ อ่ะพ่นสีก่อน เหม็น ตั้งหลักก่อน มันก็ต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ยคลิปตัวเองก็ไม่ใช่คลิปเขาก็ไม่เชิง เดี๋ยวเรารอมันแห้งครับทุกคนเราค่อยมาหยิบใหม่ไป
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้แผ่นโฟมยางที่เป็นลายเดียวกับตัวกระดาษแล้วค่ะเราก็จะมาทาบแล้วก็แปะกาวนะคะอย่างเงี้ยตอนตัดแผ่นโฟมยางอะทุกคนทุกคนอยากให้ทุกคนฟังเสียง มันดีอะ ถ้าทำลายบรรยากาศอะ
ทีมงานเองนี่ต่อไปดูเวลาเวลา
ท้านั่นแหละแล้วนี่มาทำอะไรของตัวเองอะ
รอสีแห้งเป็นชั่วโมงนู่น
ชั่วโมงเลยเหรอ พัดไปขี้จริงๆพัดไปขี้ดีกว่าปืนที่เราจะใช้ได้นะคะต้องเป็นปืนกาวร้อน
ไม่ไหวไปไปขี้เหรอ
ถ้าจะเหยียบนะถ้าจะเหยียบ ร้อนเลย ไม่ร้อนเหรอ
อยู่
ไม่ยอมกาวมันแห้งอะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะตัววงของเราเนี่ยก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะต่อมาเราจะเอาไอ้ตัวนูนๆเนี่ยยัดเข้าไปตรงนี้ระหว่างกลางนะคะเพื่อที่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ชึกแต่ตอนนี้โฟมของเรานะคะมันใหญ่มากเราต้องตัดให้มันแบบว่าพอดีนะคะเพื่อที่จะยัดลงไปได้ค่ะเหลือไว้นิดนึงนะทุกคนไม่งั้นอ่ะมันจะไม่ติด ก็ทาบลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ระนาบลงไปอย่างนี้เลยก็ได้ Pop It อันนึงแล้ว ผ่านไปแล้วสามชั่วโมงไปไหนมา
ไปพ่นสีนี่เราพ่นสีประมาณสี่รอบนะทุกคนเพราะว่าตัวฟุตบอลอ่ะจริงๆมันเงามากนะพอเราพ่นไปแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยติดเว้ยต้องพ่นแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆแล้วจะติดกาวลงตรงกระดาษนี้แล้วก็ค่อยปิดอันนี้อีกทีหนึ่ง เป็น Pop It และ Pop It ฟุตบอลของผมก็เสร็จเรียบร้อยเชง เป็นไง เท่มากทุกคนบอกเลยว่าชนะอาจุมม่าแน่นอน
เราต้องมาดวลกันที่เสียงค่ะแต่ตอนนี้นะคะเขากำลังจะทำขอบของ Pop It อยู่แต่ไม่รู้จะรอดไหมเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาดวลกันค่ะ
Wow. But Stop. Bye.
ทุกคนมันก็โอเคอยู่นะก็ยังมีเสียงบ้างถึงเสียงมันจะไม่ได้ก้องก็ตาม อย่างนั้นมันก็ยังมีเสียง
กระจอกฟังเสียงของฉันดีกว่าทำมาจากหนัง พี ยู ชั้นดีที่เตะในลูกฟุตบอลข้างในเนี่ยมาจากใยผ้าที่ถักกันมาแล้วประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดหมื่นสี่พัน ชิ้น
ให้มันมีเสียงแล้วกัน
เออ จงฟัง
เฮ้ย
ยัง
อ๋อเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮชี่นี่มันไม่ใช่กองมันเป็น Pop It
มันไม่ดังอ่ะ
ไหนเขาขอลองหน่อยดิ มันไม่มีเสียงอะไรเลยทุกคนมันเป็นหนังที่ยุบลงไปแล้วแทบจะไม่คืนตัวกลับมา
เสียงเหมือนคนนั่งโซฟาพี่
เออคล้ายๆเออเหมือนเลย
เขาบอกเลยนะคะว่า Pop It ยักษ์จากฟุตบอลอันนี้สวยอย่างเดียวใช้ไม่ได้จริงไม่ฟินพังสรุปแล้วคนชนะก็คือ
คือ
ผมนั่นเองความสวยงามให้เป็นอันดับหนึ่ง
ความสร้างสรรค์ให้อันดับหนึ่งเลยค่ะแต่ถ้าเรื่องความฟิน ของเขาพอได้ไหมแกลองกด
จะอะไรขนาดนั้นวะ เออมันมันนุ่มนะ
ถ้าเรื่องความฟินนะคะของเขาฟินกว่าของทานะทุกคนแต่ถ้าจะเอามาเล่นจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยฟินนะทุกคนพวก Pop It ยักษ์อ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ค่ะแล้วมันใช้เวลากลับคืนมาสักพักหนึ่งเลยกว่ามันจะเป๊ะ ก็ถ้าใครอยากทำ Pop It ยักษ์นะคะ ก็ไปลองดูกันนะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีเขาหรือวิธีทัศน์เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันค่ะ คนรัก Pop It นะคะ จะต้องชอบค่ะ ถ้ามี Pop It อย่างเงี้ยอยู่เต็มบ้าน
แต่เขาอาจจะไม่ชอบมานั่งทำก็ได้
เออเขาว่างั้นแหละ
ก็ทำตั้งถึงจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย
ทำขายจะมีคนซื้อปะ
โอ้ยพอเถอะไปแล้ว ที่แท้มาหลอกขาย Pop It ตัวเอง
ไม่ใช่ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วอยากให้เขาเนี่ยมาทำอะไรยักษ์ๆอีกแล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการประดิษฐ์หรืออะไรก็ตามนะคะ เขาทำให้ทุกคนได้หมดเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย